หนุ่มคนนี้รึเปล่าที่เข้ามาดามหัวใจมุกวรนิษฐ์ มูฟออน ไม่โสดแล้ว หลังจากที่เลิกกับอดีตแฟนร่วมค่าย ก็ดูเธอนั้นจะเนื้อหอมเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังสังกัด GMM Grammy ก่อนหน้านี้เนื่องในวันวาเลนไทน์มุกได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเป็นภาพของตัวเองถ่ายคู่กับดอกไม้ ทั้งนี้ทำให้แฟนๆคิดไปไกลว่าเธอนั้นไม่โสด แถมยัง move on จากคนเก่าได้แล้วหรือเปล่า ล่าสุดชาวเน็ตตาดีได้แอบจับผิดภาพของมุกและนักแสดงชายคนหนึ่ง ซึ่งเคยเล่นซีรีส์วายโด่งดัง ซึ่งหลายๆ ภาพนั้นตรงว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ซึ่งหนุ่มคนนี้มีนามว่าแม็กซ์หรือก่อนหน้านี้มีกระแสคู่จิ้นแม็กตุน ต้องบอกเลยว่างานนี้แซ่บสุดๆเลยล่ะค่ะ